ค่ะค่ะคือเอ่อจะถามน้องเซญ่านิดนึงนะคะว่าตอนนี้น้องเซญ่ามีความรักเอ่อหรือว่ายังเอ่อมีคุยกับใครอยู่ไหมคะช่วงนี้
ค่ะ จริงๆเรื่องนี้นี่เซญ่าก็ไม่อยากจะพูดมากนะคะเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะแล้วก็ แต่ถ้าถามจริงๆเนี่ยเซญ่าก็มีคนคุยอยู่ค่ะมีค่ะพี่มี
แล้วเอ่อเป็นคนที่ไหนอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
อยู่ในเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะขอไม่พูดอะไรมากดีกันนะคะเพราะว่า ก็ก็อยู่ในเมืองไทยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เซญ่าคิดว่าจริงๆเรื่องเกี่ยวกับ
เดี๋ยวนะคะมันกว้างไหมไหมคะอยู่ในเมืองไทยอะค่ะ
ไม่กว้างนะคะก็แค่หกสิบกว่าล้านคนแค่นั้นเองนะคะก็ก็เยอะอะค่ะก็
ก็ก็คิดว่าน่าจะเดากันถูกเนาะ
น่าจะเดากันถูกค่ะถ้าอยู่ในเมืองไทยอ่ะเออมันไม่ได้กว้างอะไรมากนะคะแล้วก็เซญ่าคิดว่าจริงๆเรื่องเรื่องความรักเนี่ยกับตัวเซญ่าเองนะคะเซญ่าคิดว่ามันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
มันเป็นเรื่องมันเป็นสิ่งที่ฉุดแล้วก็เป็นตัวถ่วงใช้ชีวิตเซญ่าไม่ไม่สามารถที่จะเดินหรือก้าวหน้าต่อไปในวงการได้อะค่ะ
อืมแสดงว่าน้องเซญ่าคิดว่ามั่นใจว่าน้องเซญ่าดังแล้ว
ดังไม่ดังไม่รู้นะคะแต่ว่าเซญ่าก็เล่นละครมาเรื่องหนึ่งเรื่องเอ่อคุณนายคุณนายจุฬาเทพใช่ค่ะที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะซึ่งซึ่งเรตติ้งก็ดีมากๆนะคะและเซญ่าก็คิดว่าเซญ่าก็ดังกว่าพี่
อ่า คุณจุฬาเทพ อืมแสดงว่าน้องเซญ่ามั่นหน้ามากเลยใช่ไหมคะว่าน้องเซญ่าดังมากดังแล้วคือดังกว่าเอ่อเด็กที่เล่นเล่นหนังแบบ
อืม
ร้อยล้านนะคะ
อ๋อตายแล้วคุณพี่เอาข้อมูลมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะคือคนที่คุยกันคุณพี่นี่รู้รู้ดีมากเลยนะคะคือใช่ค่ะก็เขาเคยเล่นเป็นพระเอกหนังภาพยนตร์ร้อยล้านเมื่อตอนเด็กๆนะคะซึ่งมันก็นานมาแล้ว
เขาทำรายได้ร้อยล้านเลยนะ
แต่แต่คือว่าเซญ่าก็ดังไงคะตอนนี้ก็คือดังในวงการแล้วอะค่ะแล้วก็ผู้คนรู้จักแฟนคลับเยอะแล้วก็ให้การยอมรับเยอะค่ะเซญ่าก็เลยคิดว่าเซญ่ามั่นหน้าแล้วก็ ค่ะพี่
แล้วเคยเหมือนเคยได้มีได้ข่าวว่าไปทานข้าวด้วยกันที่อ่าห้างสรรพสินค้าแล้วยังไงคะเห็นบอกว่าเดินเดินจูงมือกัน
อ๋อ เรื่องนั้นน่ะนะคะก็คือว่าจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรจริงๆค่ะก็คือก็เดินจูงมือกันกันตามปกติอะค่ะแล้วก็เห็นแฟนคลับเดินมาเซญ่าก็เลยสะบัดมือเขาทิ้งเพราะว่าเซญ่าคิดว่าไม่อยากจะให้แฟนคลับมองว่าภาพพจน์เซญ่าไม่ดีอะนะคะคือตัวเราเองเราก็เป็นดาราเนาะส่วนเขาก็คือเป็นดาราที่ เขาก็ดังเมื่อนานมาแล้วอะค่ะตัวเราเองเราก็เลยแค่ว่ามั่นหน้าแค่นั้นเองค่ะว่าเราเพิ่งดังเพิ่งเกิด
แต่น้องเขาก็ไม่ดูไม่น่ารังเกียจเท่าไหร่นะคะเขาก็น่ารักดีออกคือเขาก็เป็นคนดีเนาะ
ใช่ค่ะเขาก็เป็นคนดีค่ะแต่เพียงแต่ว่าเรามั่นหน้าไงคะ
อ๋อค่ะสรุปก็คือน้องเซญ่ามั่นหน้าแล้วก็คิดว่าตัวเองดังมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเลยค่ะแล้วก็เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งอะนะคะพี่คือคุณแม่คือคือเราทะเลาะกับทางฝ่ายนู้นอะนะคะแล้วเขาก็ เขาก็ร้องห่มร้องไห้นะคะอ้อนวอนมากแล้วก็ให้คุณแม่นะคะมาเอ่ม มาเขาเรียกว่าไงนะคะมาอ้อนวอนให้กลับไปดีด้วยอะค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะขนาดแบบว่าให้คุณแม่มาเลยแต่เอ๊ะเห็นได้ข่าวว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกับคุณแม่ป่ะคะไม่น่าจะเกี่ยวกับคุณแม่ของน้องเขาเนาะ
อืม
ไม่น่าดึงมาเกี่ยวนะคะ
เหรอคะก็ก็มันเรื่องเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ยค่ะพี่
มันดูไม่ดีนะคะเอาคุณแม่มาโยงเนี่ยค่ะคือเป็นเรื่องของคนคนสองคนหรือเปล่าคะน้อง
อ้าว เอ่มขอไม่ตอบค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของน้องเซญ่านะคะ คุณนายจุฬาเทพค่ะ แหมแต่รู้สึกว่าน้องเขาจะตอบกำกวมไงไม่รู้นะคะ วกไปวนมาวกมาวนไปอยู่นั่นแหละค่ะ ฟังแล้วก็งงแล้วก็ไม่เข้าใจแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ
ไม่เคลียร์
มันไม่เคลียร์ค่ะ ซึ่งสรุปแล้วก็คือน้องเขามีความมั่นหน้ามากเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่มั่นหน้ามั่นเก้ามั่นสิบธรรมดานะคะ น้องมั่นแสนมั่นล้านกันเลยทีเดียวค่ะ ก็คือน้องเขาอ่ะก็อย่างว่านะคะ น้องเขามีชื่อเสียงแล้วเนาะเป็นหนึ่งในคุณนายจุฬาเทพนะคะ ก็คือน้องเขาก็ดังมากที่สุดในสี่คนนะคะ ก็ต้องเข้าใจน้องเขานะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ เราก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับน้องโฟกัสนะคะ ที่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวความเป็นผู้หญิงของเขานะคะ เราก็เข้าใจตรงนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้น้องสู้ๆนะคะ ในเมื่อเขามั่นมากขนาดนั้นนะคะ เราก็ถอยเถอะค่ะ ถอยให้ถึงที่สุดนะคะเออถอยจนหลังติดฝาเลยค่ะค่ะ แล้วก็ขอให้สู้ๆในในการดำเนินชีวิตต่อไปสู้ๆนะคะ ยังไงน้องน้องเป็นคนน่ารักอยู่แล้วอะยังไง คิดว่าคนอีกเป็นแสนเป็นล้านนะคะ ที่เขาก็อยากจะเป็นแฟนน้องอะนึกออกไหมเออนะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะ แล้วก็ขอให้น้องเจอคนที่ดีนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับน้อง
ก็ขอให้น้องอะนะคะเอาแผ่นแฟนฉันนะคะวางแล้วก็เลื่อนดูซะฉันน่ะนางเอกร้อยล้าน
อืมใช่
ตั้งแต่ตอนเด็ก
อืม
อย่างนี้
ดังมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
นี่อายุฉันยังไม่สิบขวบเลยฉันเล่นหนังได้ร้อยล้าน
เออ
เนี่ยดันให้ดูอย่างเงี้ยลดความมั่นลงบ้าง
นะคะ แล้วก็เออเข้าใจนะคะผู้หญิง
เนี่ย แล้วก็แล้วก็น้องโฟกัสนะคะหน้าอย่างน้องอะค่ะจะบอกว่าหาคนดีๆอีกเยอะ
ใช่ อย่าไปจมปักนะคะจริงๆ
จริงๆ
เออสู้ๆ แล้วก็ขอให้เจอคนดีๆนะคะ เข้ามาในชีวิตแล้วก็ดีมากๆด้วย
อะไรที่มันบั่นทอนจิตใจเราอะไรที่มัน มันมันทำให้เราแบบ อยู่แล้วมันเสียความรู้สึกก็ทิ้งมันไปเถอะค่ะก็ปล่อยมันไปเถอะค่ะอย่าเก็บมันมาให้มันมาแบบว่าทำร้ายจิตใจเรามากขึ้นไปกว่านี้เลยจริงๆ
ใช่
หัวอกลูกผู้หญิงด้วยกันอะเราเข้าใจเว้ยว่าแบบว่าการที่มีความรักอะซึ่งมันไม่เกี่ยวหรอกว่าดาราหรือไม่ดาราแต่ว่าถ้าผู้ชายทำแบบเนี้ย เป็นใครใครก็ต้องเสียใจอยู่แล้วอืม
คือ เราอาจจะมีใช้เวลาเยียวยานะคะ รักษาใจอาจจะสักระยะหนึ่งเนาะแต่ว่าวันหนึ่งถ้าเราหลุดจากตรงนี้ไปได้อะเราก็จะรู้สึกแบบคิดย้อนกลับไปแล้วเราจะรู้สึกว่าเออกูหลุดมาได้อะดีแล้ว
เช้าวันหนึ่งอะตื่นมาแล้วเราก็จะรู้สึกว่ากูอยู่ได้แล้วโดยไม่มีมันอย่างเงี้ย
เออแล้วก็คิดว่าเราแล้วก็จะคิดว่ากูหลุดมาได้อะกูรอดกูโชคดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเคนะคะแล้วเจอกันนะคะบ๊ายบายเจอกันจี้ใหม่ค่ะนะคะคุณแม่
ติ๊กจี้ไหมคะ